ยางงามมันก็งามเบิด
เสร็จแล้วจ้า ย้อมและก่วยเครือผ้าแพรผ้าขาวม้าไหม เป็นไหมบ้านทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านมีเส้นยืน สวยงาม แล้วก็กำลังจะโค้งไว้ เอาไปตากแดดให้มันแห้ง แล้วก็จะไปส่งยายที่สั่ง แม่หัว หัวขัดใจแม่แม่มัดไว้ดีหรือยังนี่ แม่ หัวมันมัดดีหรือยัง <laughs> ระวังหลุดเรื่องเบิ่งดีๆเนี่ย
ไปซื้อ
เผื่อแม่ลอง
ตำบักหุ่งบ้านนู่นไว้เผาขึงเอามายิงยางทั่วป่าแบบนี้เลยโลด
ให้มันแห้งบ่
เออ
บ่
พาดนี้สั่นพาดนี้พาดเลย
มันคือบ่ถักฮะ
บ่ทับพาดไปพาดเออพาดไปสั่นพาดไปโลดบ่บ่บ่มียุงเดี๋ยวลงไป
ตากไว้ ตากไว้ก่อน
เออตากซ้ำมาตากเดี๋ยวที่เขาแล้วมันอันนี้แม่ตั้งที่เอาไปส่งเล่า
โค้งมาพี่
เออพาดไป
โค้งมานี่
พาดมาที่เลยพี่พาดมาฟังพี่มาทางเป่งพี่เออ
อืม โอ้แล้วเหรอบ่นี่
แล้วนี่มันคือมันแล้วล่ะมันมันสิยากชนะไปไปนี่ละ
ไผสิ
แล้วแล้ว
แล้วพาดไปโลด
นี่นี่เอามาทางพี่ เอาอ้อมมาพี่
บ่บ่ครอบก็โง่ไปโง่มาหันละ
มันสิบ่แห้ง มันจะแห้งเร็วตัวแม่
บ่แหงแล้ว มันบ่แล้วเอามาทางผีก่อน
เอา
บ่แห้งก็บ่เป็นหยังดอกหาสิบ่ไปกลางสิ
เออบ่เป็นเอาไปซื้อตำบักหุ่งบ้านโน่น
เริ่มสิ
เส้นเส้นเส้นใต้น่ะ
ผ้าขาวม้าลายเอกลักษณ์ของเรา
หนึ่งแยก นับไป